ข้อมูลพวกนี้ผมมานั่งเปิดดูเนี่ย ซึ่งมันอะไรอ่ะ แต่ก่อนเราไม่เข้าใจวันนี้พอเราไปเปรียบเทียบกับประเทศมาเลเซีย ซึ่งเขาใช้ระบบแบ่งปันผลผลิต มาแทนระบบสัมปทานของรักษาลาวักของเขาเนี่ย ก็เลยทำให้เราเข้าใจว่าไอ้เรื่องกรรมสิทธิ์หรือความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของทั้งที่อยู่ใต้ดินและบนดินเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก แล้วนำไปสู่ความเป็นเจ้าของในเรื่องของข้อมูลด้วย เป็นความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของในเรื่องของพื้นที่ดิน
ครับ
หรืออาณาเขตทางทะเลที่ปล่อยให้เขามาสำรวจด้วย
ครับ
ซึ่งมันตลกมากว่าประเทศไทยจะเอาคืนมาต้องไปจ่ายเงินซื้อเขา นะอันนี้คือหลักการสำคัญมากว่า นี่คือจุดอ่อนสำคัญที่พยายามจะเน้นให้เห็นว่า ระบบสัมปทานเนี่ยมันเป็นระบบที่ทำให้เราเนี่ยเสียสิทธิทั้งด้านอาณาเขต
อืม
เสียทั้งสิทธิในเรื่องของทรัพยากรที่เป็นของพี่น้องประชาชนที่ควรจะใช้ประโยชน์ร่วมกัน อยากจะได้เขาเนี่ยอยากจะได้แปลงเขาเนี่ยต้องซื้อคืนเขาถ้าไม่แก้ไขกฎหมายปิโตรเลียม
ครับ
แล้วถ้าอยากจะได้ น้ำมันหรือก๊าซที่เขาผลิตได้จากแหล่งสัมปทานนั้น เราต้องไปซื้อจากเขาในราคาที่เขากำหนดราคามา
ครับ
ปรากฏว่าพอผมไปอ่านข้อมูลว่าราคาก๊าซธรรมชาติมันกำหนดกันยังไง
อืม
ปรากฏว่าก็มีนักเทคโนแครตเด็กนักเรียนนอกนักวิชาการผู้มีอาวุโสยิ่งใหญ่ในสังคมไทยยุคตั้งแต่ตอนเริ่มต้นย้อนไปเมื่อปีประมาณปี 2524 อยากจะรู้ว่าเป็นรัฐบาลอะไรก็ไปเปิดเว็บไซต์วิกิพีเดียได้
ครับ ครับ
เขาตกลงราคาอย่างนี้ฮะก๊าซธรรมชาติ ก๊าซธรรมชาติที่จะ ของคนไทยที่บริษัทสัมปทานขุดขึ้นมาได้ แล้วจะขายกลับให้คนไทย ให้ขายในราคาอิงราคาน้ำมันเตาในสัดส่วน 70% ของราคาน้ำมันเตา สมมุติว่าน้ำมันเตาคืออะไร น้ำมันเตาเนี่ยคือผลผลิตที่กลั่นออกมาจากโรงกลั่นน้ำมันโดยใช้น้ำมันดิบ เหตุที่เขาไปอิงราคาน้ำมันเตาก็คือจะทำให้ราคาก๊าซเนี่ยสามารถไปเกาะกับราคาน้ำมันดิบได้ แต่น้ำมันเตาเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยโรงไฟฟ้าเขาใช้น้ำมันเตา ตอนที่เราไม่มีก๊าซนะเขาใช้น้ำมันเตาไปเผา แล้วก็ปั่นไอ้น้ำต้มเดือดแล้วก็เกิดเป็นไอไปปั่นใน มอเตอร์ของโรงไฟฟ้า ฝรั่งมันก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเราเลือกใช้ น้ำมันเตาเป็นฐานอิงราคาแล้วกันคำถามก็คือว่า ถ้าพวกเรา มีโอกาสไปนั่งเป็นตัวแทนเจรจากับบริษัทยูเนแคลสมัยนั้นนะ
ครับ ครับ
ยูเนแคลซึ่งปัจจุบันแปรรูป ถูกซื้อกิจการออกมาเป็นเชฟรอนทุกวันนี้
ครับ
เราจะต่อราคากับฝรั่งยังไง ปรากฏว่าเขาเขียนมาชื่นชมคนไทยบอกว่าโอ้โหคนของเราเก่งมากต่อราคาได้ ลดลงไป30 บาท จากราคา100ของน้ำมันเตาพวกเราต่อราคาเก่งมากลดลงมาเหลือ30 บาทใช้ คือลดลงมา30 บาทไม่ใช่ไปซื้อน้ำมันเตานะใช้แก๊สของเราอ่ะ แล้วบอกว่าโหราคาดีจังเลยได้ลดลงมา30 บาทจากราคาน้ำมันเตา แก๊สก็ของเราท่อส่งก๊าซธรรมชาติเราก็ลงทุน เฮ้ยให้ดีมันราคามันต้องลดลงไปสัก80 บาทได้ไหมใช้สัดส่วนของเขา 20% พอไหม แต่ปรากฏว่าทุกวันนี้ก็ใช้ฐานอิงนี่นะฮะ 70% แล้วก็ลดหย่อนลงมาเรื่อยๆเป็นเหลือถ้าจำไม่ผิดตอนนี้อยู่ที่ 40% แพงมาก แพงมากนี่คือบริบทที่เป็นอยู่ของพวกเราว่าหนึ่งภายใต้ระบบสัมปทานเนี่ย แปลงสัมปทานอยากจะได้เขาต้องไปซื้อคืนเขาต้องจ่ายเป็นเงินเอาเงินของประชาชนไปซื้อสองน้ำมันที่ขุดมาได้ น้ำมันต้องใช้ฐานอิงราคาต่างประเทศก๊าซธรรมชาติใช้ฐานอิงสัดส่วน 70% ถึง 40% มาเลเซียมันเห็นโครงสร้างแบบนี้ มันก็เลยบอกว่า อาบังอย่างเราไม่เอาดีกว่าให้ฝรั่งมาโกงเฮ้ยไม่เอาดีกว่าเว้ย มันก็เลยคิดไอเดียมองซ้ายมองขวา มันมองซ้ายมองขวาเห็นทะเลฮะมาเลเพราะซ้ายก็ทะเลขวาก็ทะเลมันเลยมองข้างบนกับมองข้างล่างมองของไทยโอ้โหไทยแม่งถูกฝรั่งเอาเปรียบเว้ยไม่เอาพอมันไปมองข้างล่างไปเจออินโดนีเซียเป็นแขกเหมือนกันมันเลยส่ง รัฐมนตรีของมันแล้วก็ข้าราชการของมันไปศึกษาแหมใช้มันก็ผิดนะดูเหมือนดูถูกของเขาเนี่ยไปศึกษา ที่อินโดนีเซียเลยว่าอินโดนีเซียเขาใช้ระบบอะไรในการจัดการเรื่องปิโตรเลียมในผืนแผ่นดินและในทะเลของเขาปรากฏว่าอินโดนีเซียก็ฉลาดกว่าไทยฉลาดกว่านักงานการเมืองไทยคนที่ก่อร่างสร้างชาติได้ทำไมมันฉลาดกว่าเราเยอะนะคนที่เป็นรัฐบุรุษของประเทศของเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นซูฮาโตมหาเทโมฮัมหมัดลีกวนยูอะไรต่างๆเนี่ย ปรากฏว่าอินโดนีเซียเนี่ยเขามองซ้ายมองขวาเขาไม่มองฝรั่งเพราะเขาเกลียดฝรั่งมากผมกล้าพูดคำนี้ว่าเขาเกลียดฝรั่งมากเพราะไปปกครองเอาประเทศเขาเป็นเมืองขึ้นหลายร้อยปีดีดักเขาเลยไม่เอาแบบอย่างของฝรั่งเพราะเขารู้ว่าไอ้ฝรั่งเนี่ยมีแต่หัวใจเอารัดเอาเปรียบ ประเทศเมืองขึ้น เขามองไปมองมาเขาไปมองโมเดล พูดภาษาไทยหน่อยเขาไปมองรูปแบบการแบ่งปันผลผลิตหรือแบ่งปันผลประโยชน์ของชาวนา ในอินโดนีเซียเหมือนชาวนาบ้านเราอะ เจ้าของที่นา กับคนมารับจ้างทำนาแบ่งประโยชน์กันอะ ไม่มีเงินไปจ้าง แต่เอาผลผลิตจากนาเอาไปขายก่อนได้เงินมาแล้วก็มาจ่ายคืนกันอันนี้แบบที่หนึ่งนะ กับอีกแบบหนึ่งชัดเจนกว่า สวนยางพารา เจ้าของสวนกับคนกรีดยาง บ้านเราก็ชัดเจนใช่ไหมเจ้าของสวนแบบไอ้ลูกมาเรียนรามคำแหงไม่ค่อยดูแลเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสวนแบ่ง 50-50 แต่ถ้าสวนไหนดูแลอย่างใกล้ชิดหยอดปงหยอดปุ๋ยพรวนดินไล่งงไล่งูเล่นต่างคนกรีดยางกรีดง่าย ค้าคล่องไม่ต้องลำบากลำบนเจ้าของสวนเอาไปเลย60คนกรีดยางเอาไปแค่40เพราะแกกรีดได้เยอะ กรีดได้ง่ายนะก็แฟร์ เขาเอามาใช้ พอมาเลเซียไปศึกษาไปเล่าเรียนเหมือนไปเรียนวิชาที่ตักศิลาสมัยก่อนเนี่ย
อืม
เขาก็เลยเอาโมเดลของอินโดนีเซียมาใช้ที่ประเทศเขา
ครับ
หลังจากนั้นก็จัดตั้งปิโตรนัสขึ้นมาเป็นคนดูแลกิจการปิโตรเลียมทั้งหมดดูแลทรัพยากรปิโตรเลียมครอบครองความเป็นเจ้าของแหล่งปิโตรเลียมทั้งหมดไม่ต้องไปซื้อคืนแบบประเทศบ้าบอ
ครับ ครับ
ที่เราอาศัยอยู่ นะครับแล้วก็มาหลอกเราว่าสัมปทานเนี่ยดีแล้วแต่มาเลเซียพอผมไปถามเพิ่งไปมาเนี่ยฮะไปถามเขาบอกว่าทำไมถึงเลือกใช้ระบบแบ่งปันผลผลิต
ครับ
เขาตอบสั้นๆง่ายๆแล้วตอบได้ไวด้วยนะของ อดีตผู้บริหารประธานบอร์ดของปิโตรนัส
เลือกใช้ระบบแบ่งปันหรือว่าสัมปทาน
เขาเลือกใช้ระบบแบ่งปันผลผลิต
ครับ
เขาบอกว่ามันเป็นระบบที่ทำให้ประเทศของเขาประชาชนของเขาได้รับประโยชน์สูงสุดครับนี่คือคำตอบครับ
ครับครับผมครับ ก็ผมขออนุญาตสรุปเล็กๆนะครับจากท่านอาจารย์สองท่านเนี่ยเท่าที่จับประเด็นได้นะครับหนึ่ง ครับจากข้อมูลเนี่ยเรามั่นใจได้เลยครับว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีทรัพย์ในดินสินในน้ำแน่นอนนะครับนั่นคือประเด็นที่หนึ่งส่วนที่สองก็คือในเรื่องของใบอนุญาตนะครับซึ่งใบอนุญาตในส่วนของสัมปทานนะครับปัจจุบันเนี่ยนานาชาติ รอบบ้านเราเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ในเรื่องของสัมปทานแล้วนะครับได้ปรับเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วในเรื่องของแบ่งปันผลผลิตหรือสัญญาจ้างผลิตนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ฟังดูตรงนี้นะครับในฐานะเราเองซึ่งผมเองเนี่ยไม่เคยรับทราบข้อมูลตรงนี้มาก่อนเลยเนี่ย เรารู้สึกเจ็บปวดหัวใจครับว่าทรัพย์ในดินสินในน้ำเราเป็นเจ้าของ เป็นสมบัติของเราแท้ๆแต่ณวันนี้เนี่ยกลายเป็นว่า ผู้ที่มีอำนาจดูแลเนี่ย ไม่รักษาซึ่งผลประโยชน์ให้คุ้มประโยชน์กับที่ประเทศไทยเราต้องได้รับนะครับอีกประเด็นหนึ่งครับเมื่อเราพูดถึงพรบผมจะขออนุญาต ในเรื่องทรัพย์ในดินสินในน้ำทราบแล้วว่าเรามีนะครับแล้วเราควรที่จะมีการปรับเปลี่ยนซึ่งท่านวิทยากรทั้งสองท่านก็ให้ความมั่นใจแล้วว่ามีแนวทางที่จะสามารถปรับเปลี่ยนสัมปทานนั้นไปเป็นแบ่งปันผลผลิตหรือสัญญาจ้างได้แน่นอนนะครับอีกสิ่งหนึ่งครับที่สงสัยว่า ในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์หรือเครื่องมือที่เขา ได้รับสัมปทานแล้วนำมาเนี่ยครับณวันนี้เนี่ยโดยตัววัสดุอุปกรณ์เครื่องมือนั้นเนี่ยเป็นสิทธิของใครของเราหรือของเขาหรืออย่างไรครับต้องขอความรู้จารย์วิทยากรทั้งสองท่าน ครับได้อีก5 นาทีครับ
5 นาที
ครับ
นี่คนละ2 นาทีครึ่ง
ใช่ครับ
ครับ สักครู่เนี่ยเราได้สรุปว่าหนึ่งเราจะแก้ไขพรบปิโตรเลียมใหม่นะครับในแง่หนึ่งก็คือระบบยกเลิกระบบสัมปทานนะครับเข้าสู่ระบบแบ่งปันผลิตหรือสัญญาจ้างผลิต ในข้อที่2คือสัดส่วนนะครับในข้อที่3เนี่ยคือว่า ต่อจากนี้ไปเนี่ยจะต้องมีการตรวจสอบกำลังผลิตที่ฐานขุดเจาะ แล้วต้องตรวจสอบเป็น real time ก็คือว่า สามารถตรวจสอบได้ตามตัวเลขจริง ทันทีสรุปวันนี้ได้เท่าไหร่ต้องมีตัวเลขขึ้นคอมพิวเตอร์ ที่หน่วยงานที่จะทำหน้าที่ดูแล อันนี้เป็นข้อที่ต้องแก้ไข ข้อต่อไปคือทรัพย์สิน ที่เป็นวัสดุในการขุดเจาะน้ำมัน นะฮะ เมื่อนำเข้ามาสู่ประเทศไทย นำเข้าสู่ประเทศไทยนะครับ ที่จะนำมาใช้สำหรับ การขุดเจาะน้ำมันในเชิงพาณิชย์ เมื่อนำเข้าประเทศไทยปั๊บ สมบัตินี้ จะต้องเป็นของประชาชนเป็นของรัฐทันที เพิ่มเติมเนี่ยนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องของ อุปกรณ์ในการสำรวจขั้นต้นไม่เป็นไรเป็นของผู้ทำการสำรวจ แต่ถ้าสำรวจแล้วพบว่ามีปริมาณพอเพียงในเชิงพาณิชย์ คุ้มค่าการลงทุน อุปกรณ์ที่นำเข้ามา บริษัทจะต้องแจ้งองค์กรรัฐที่จะดูแลว่าจะมาขุดเจาะอันนี้ต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างเมื่อนำเข้ามาอุปกรณ์นี้ต้องกลายเป็นของรัฐทันที
ครับ
เนื่องจากเวลามีจำกัดนะฮะ
ครับ
ผมก็ขอพูดแค่นี้เพราะว่ายังมีเวลาอีกแค่2 นาทีจะหมดเวลา
ครับ
ก็ขอเชิญคุณอิทธิบูลต่อเลยครับ
ครับ
เดี๋ยวพูด20 วินาที <laughs> เรื่องอุปกรณ์การผลิตคือถ้าเราจินตนาการเห็นภาพใช่ไหมแท่นขุดเจาะ กลางทะเลใหญ่ๆโตๆนะมูลค่ามันสูงมาก แต่หัวใจสำคัญที่ระบบแบ่งปันผลิตเนี่ยเขียนล็อกไว้ว่าถ้าเองนำเข้ามาแล้วใช้ในกิจการปิโตรเลียมในประเทศของข้าเนี่ย จะต้องเป็นของข้าเพราะว่าอะไรไหมฮะ ถ้าเกิด เราเกิดภาวะสงคราม ขึ้นมา เกิดภาวะสงครามขึ้นมาแล้วฝรั่งมันทิ้งแท่นขุดเจาะไป
อืม
ถ้าไม่ใช่ของเราเราเข้าไปไม่ได้นะ ผิดกฎหมายผิดสัญญาทันทีมันปรับได้
อืม อืม
หรืออีกแบบหนึ่งก็คือว่าถ้าไม่ใช่ของเราเนี่ยฝรั่งมันเล่นตัว อันนี้เป็นภาวะสงครามก็ต้องขอขึ้นราคาค่าตัวหน่อย อ่ะไอ้นี่เจอมุกนี้แน่นอนมันก็ขอขึ้นค่าตัว แต่ถ้าเขียนไว้ว่ามันเป็นของเรา ไอ้นี่เล่นตัวก็ไปที่มึงอยากไปไปไหนก็ไปเชิญไปเลยเดี๋ยวหาคนอื่นให้ได้เราก็มีปตท.สผ.เก่งๆใช่ไหมก็เรียกเด็กไทยเรากลับมาผลิตได้ก็จบนี่คือหลักการพื้นฐานง่ายๆฮะด้วยเวลาสั้นๆเนี่ยอธิบายง่ายๆแบบนี้ฮะว่าทำไมเขาถึงต้องเอาแท่นขุดเจาะไว้เป็นกรรมสิทธิ์ของรัฐก็คือภาวะสงครามความมั่นคงอะไรต่างๆรวมทั้งการเข้าไปตรวจสอบ ทุกวันนี้ระบบสัมปทานเนี่ยแท่นขุดเจาะไม่ใช่ของรัฐเป็นพื้นที่อาณาเขตเรือประมงจะเข้าไปจับปลาทูมันยังโดนไล่ยิงเลยเพราะถือว่าเป็นของเขาเพราะนั้นหลักการคือว่าเมื่อเป็นของรัฐเนี่ยรัฐจะขึ้นไปดูมาตรวัด
ครับ ครับ
ว่าเอาก๊าซเข้ามาเท่าไหร่เอาน้ำมันไหลเท่าไหร่เป็นของเราเนี่ยเราดูได้ตลอดเวลาทุกวันนี้มาเลเซียเนี่ยเขาไม่ใช่วิธีโบราณฮะเอาเรือเข้าไปตรวจดูว่าไม่ใช่ เขาต่อไลน์
ครับ
ระบบอินเทอร์เน็ตเข้ามาที่ศูนย์บังคับบัญชาที่ตึกปิโตนัสทำให้คนที่ตึกปิโตนัสสามารถรู้ระบบการไหล เขาเรียกว่า real time หรือวินาทีต่อวินาทีโดยทันทีนี่คือความสำคัญว่าทำไมแหล่งแท่นขุดเจาะจึงต้องเป็นของรัฐครับ
ครับผม ครับ วันนี้นะครับก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับในเรื่องเวลาที่จำกัดนะครับแต่ผมขออนุญาตขมวดปมในวันนี้นะครับของการสนทนาเนี่ยทำให้เราคนไทยมั่นใจได้ว่า ประเทศไทยของเรามีทรัพยากร พลังงานเนี่ยอย่างสมบูรณ์นะครับแต่ปัญหาหลัก ที่ทำให้เราประชาชนคนไทย ไม่ได้รับทราบข้อมูลนั่นก็คือการบิดเบือนข้อมูลและความไม่จริงใจของการนำเสนอข้อมูลและที่สำคัญก็คือเจ้าตัวของพรบปิโตรเลียมนั่นเองที่เปรียบเสมือนใบอนุญาต นะครับขายสมบัติชาติให้กับคนอื่นใช้ได้อย่างถูกกฎหมายนะครับวันนี้เป็นที่น่าเสียดายครับแต่ เรายังคงมีการจัดเสวนาอย่างนี้เพราะวันนี้เนี่ยเรื่องการรับข้อมูลที่ถูกตรงเป็นสิ่งที่เราจะสามารถต่อสู้นะครับแล้วนำมาซึ่งความยุติธรรมเชิญครับ
เราว่ากันทั้งอาทิตย์เลยดีไหมฮะว่ากันทั้งอาทิตย์เลยนะยังไม่หายอยากเนี่ยฮะว่ากันทั้งอาทิตย์เลยนะเรื่องแบบนี้นะ
ดีครับ ดีครับดี ดีครับ ดีครับเพราะว่าวันนี้เนี่ย เราได้รับข้อมูลนะครับในเชิงการนำไปวิเคราะห์หรือว่าเข้าใจได้เลยว่าวันนี้ประเทศไทยเราเนี่ยสมบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้นะครับก็ยังคงมีที่เวทีนี้เช่นเดิมนะครับเวลาประมาณ 6:30 นถึงทุ่มหนึ่ง